สวัสดีค่ะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นรุ่นคอบบ้า G2 ระบบนะคะ งานน้ำงานบกนะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 แบบเลย ระบบลูกดอกและลูกเหล็กนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 1,999 บาทนะคะ 2 ใบเทามีทอนเลย ส่งฟรีปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มสามารถเปิดเช็คก่อนจ่ายเงินได้ด้วยตรงปกแน่นอนไม่ตรงปกไม่ต้องรับเลยนะคะ ลูกค้าร้านโอให้เปิดเช็คก่อนนะคะ 2 ระบบ 1,999 บาท แถมกล้องให้ 1 ชุดนะคะ กล้องอันนี้สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะ ลูกค้าหมุนตรงนี้ออกนะสองฝั่งเนี่ยหมุนออกได้เลยปรับขึ้นลงซ้ายขวา ส่วนตรงนี้จะหมุนปรับเลือกสีนะคะ เลือกสีแล้วก็ความจางความเข้มของสีสามารถเลือกแสงเลเซอร์ในกล้องได้ถึง 2 สี อันนี้จะเป็นที่เปิดให้ดูจะเป็นจุดสีแดงนะคะ แบบนี้เลย จุดสีแดงนะคะ สามารถเลือกสีแดงสีเขียวได้ ใช้งานกลางวันกลางคืนได้แถมกล้องให้ 1 ชุดนะคะ ส่วนเลเซอร์โอก็แถมให้อีก 1 ชุดนะคะ พร้อมขาจับเลยเลเซอร์เป็นแสงสีแดงพุ่งออกมาแบบนี้เลย พร้อมขาจับแล้วก็จะมีตัวหกเหลี่ยมนะคะ แถมให้อีก 1 ชิ้นเลเซอร์สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ ลูกค้าตั้งกล้องและเลเซอร์นี่ให้ตรงจุดศูนย์เล็งแบบนี้เลย อันนี้คือตรงแบบเป๊ะๆรับประกันความแม่นเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนระบบหาปลานะคะ โอแถมรอกกระปุกพร้อมสาย PE ให้ พร้อมสาย PE ให้แบบนี้เลย ทั้งหมด 50 เมตรนะคะ คุ้มมากๆเลยลูกค้าสำหรับลูกดอกโอแถมให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ แบบนี้เลย ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกดอกสำหรับปลาแถมให้ 2 ดอกลูกค้าแค่กดตัวล็อกหลังรอกกระปุกแค่นี้ มันก็จะไหลลงไปได้เลย แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าส่วนลูกค้าไม่ใช้งานระบบหาปลาสามารถถอดเก็บได้นี่ ตัวล็อกตรงนี้งัดขึ้นแบบนี้สไลด์นิดนึงเอาออกเก็บได้เลย ส่วนระบบลูกเหล็กนะคะโอแถมลูกเหล็ก 8 มิลให้ 1 ถุงนะคะ แถมให้ 1 ถุงแบบนี้เลย ลูกเหล็ก 8 มิลแถม 1 ถุง 30 นัด สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 40 นัด เลื่อนสปริงขึ้นไปใส่รัวๆแบบนี้ได้เลย ใช้งานอัตโนมัติได้เลย ชักยิงชักยิงชักยิงได้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนระบบยางนะคะ ระบบยางโอประกอบไปให้แบบนี้จัดเต็ม ความแรงจัดเต็มมาก อันนี้คอบบ้า G2 ระบบจะเป็น 8 แรงดึงนะคะ ลูกค้าประกอบไปให้เต็ม แล้วก็แถมสำรองให้ด้วยอีก 1 ชุดนี่แถมสำรองให้ด้วยนะคะ ส่วนสลิงอัปเกรดแล้วเป็นเส้นใหญ่กว่าเดิม ประกอบไปให้เพียง 1 เส้นนะคะ แล้วก็มีสปริงกันขาดในตัวให้ด้วยนะคะ สลิงอัปเกรดแล้วใหญ่กว่าเดิมไม่เชื่อดูเลยนี่นะคะ สลิงอัปเกรดใหม่เส้นใหญ่กว่าเดิมนะคะ แข็งแรงทนทานเลยสำหรับเซตนี้ 1,999 บาท ส่งฟรีปลายทางของแถมทั้งหมดตามที่โอพูดมาเลย พร้อมศูนย์เล็งก็แถมนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยศูนย์เล็ง 1 ชิ้นแถมให้นะคะ ท้ายพับเก็บได้ลูกค้าวิธีพับท้ายนะคะ ลูกค้ากดลงตามล็อกแล้วค่อยพับ เวลาเอาใส่ก็กดลงตามล็อกเอาใส่แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้แข็งแรงนะคะ ส่วนตัวปืนจะเป็นเหล็กนะคะ ลูกค้าท้ายจะเป็นพลาสติกตันสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อคอบบ้า G2 ระบบติดต่อโอได้เลย 082-892-6302 นะคะ หรือว่าจะแจ้งที่อยู่ตามคอมเมนต์หรือว่าทักข้อความเพจมาก็ได้ ส่งฟรีปลายทาง ประกอบไปให้พร้อมใช้งานทางร้านมีโกดังประกอบโกดังผลิตเรียบร้อยจะส่งไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับลูกค้าสั่งซื้อนะคะ กดข้อความมาได้เลยหรือโทรหาโอได้เลยนะคะ ประกอบไปให้พร้อมใช้งาน มีรับประกันสินค้าเสียหายถ่ายคลิปตอนแกะสินค้าให้โอด้วยเพื่อเป็นหลักฐานนะคะสำหรับลูกค้าสนใจรุ่นคอบบ้า G คอบบ้า G คอบบ้า G 1,999 บาทส่งฟรีปลายทางนะคะ กดข้อความมาได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะขอบคุณค่ะ